หมอคะ
ว่าไงคะ
ตอนนี้ใน TikTok มันมีกระแสเรื่องของน้ำ CDS อะค่ะ กินแล้วล้างพิษ
น้ำ CDS
กินแล้วล้างพิษบางคนบอกว่ากินแล้วแข็งแรงเดินได้อะมันช่วยได้จริงไหมคะ หมอเคยได้ยินไหมคะ
คือจริงๆตั้งแต่เล่น TikTok มาเนาะหมอว่าหลายปีมาแล้วเนาะมีหลายน้ำมากนะไม่ใช่แค่น้ำ CDS ปีก่อนนู้นมีสมัยนู้นเนาะไม่รู้ใครเคยได้ยินน้ำป้าเชง เห็นว่านั้นตอนนั้นมีน้ำพระราชบิดาอะไรหรือเปล่า
ใช่
คือมันหลายน้ำมากจำไม่ได้แต่เอางี้นะเอาง่ายๆเนาะ เขาบอกว่ากินแล้วทำไงนะ
กินแล้วมันล้างพิษในเม็ดเลือดแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ คือถ้า คุณคิดเอาง่ายๆจุดประสงค์ของการกินน้ำหลายๆน้ำที่พูดมาเนาะคืออะไรคือทำให้สุขภาพดีขึ้นใช่ไหม คุณลองใช้แบบความคิดแบบเบสิกเลยว่าคุณคิดว่ามันจะมีน้ำวิเศษยาวิเศษอุปกรณ์วิเศษที่สามารถที่แบบ ทำให้คุณสุขภาพดีเดินได้แข็งแรงไปแบบจากหน้ามือเป็นหลังมือมันจะมีเหรอถ้าสมมติว่าคุณกินน้ำอะไรนะ CDS เนี่ยแล้วเย็นนี้กินเสร็จกินเหล้าสูบบุหรี่ นอนดึกเล่นมือถือดู TikTok ทั้งวันทั้งคืนคุณคิดว่าน้ำวิเศษต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะว่า TikTok วันนี้ TikTok วันหน้าคุณคิดว่ามันจะช่วยคุณได้ไหมมันแค่นี้แหละคุณถ้ามันมีน้ำวิเศษขนาดนั้นนะมันไม่ต้องมีอะไรแล้วในโลกนี้มันก็มากินแต่น้ำวิเศษนี้ก็ได้ถูกไหมมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นโอเคมันอาจจะมีบางทีที่คุณกินแล้ว รู้สึกดีขึ้นอย่างมันอยู่ที่จิตใจบางคนกินเพราะความเชื่อพอเชื่อแล้วเป็นไงไม่เครียดมันไม่ใช่ดีเพราะน้ำหรอกคุณมันก็ดีเพราะตัวคุณนั่นแหละที่คุณมีกำลังใจในการที่จะเปลี่ยนตัวเองทำตัวเองให้ไลฟ์สไตล์ให้ดีขึ้น ทุกอย่างอยู่ที่การกระทำของคุณไม่ว่าพรุ่งนี้คุณจะเปิดเจออีกกี่น้ำคุณก็จะสามารถรู้คำตอบได้เองแล้วล่ะว่ามันจะช่วยทำให้ชีวิตคุณเนี่ยมันสุขภาพดีขึ้นจากหน้ามือเป็นหลังมือไหมนะคะผลนะหมอว่าคุณลองคิดด้วยเบสิกพื้นฐานแบบนี้นะแล้วคุณก็จะรู้คำตอบเองมันตอบทุกน้ำไม่ไหวไง เนาะ
โอเค
มันหลายน้ำมากนี่ยังจำชื่อไม่ได้อันนี้
<laughs> โอเคค่ะ